สวัสดีครับ B หกศูนย์สองสี่สองเจ็ด โครงการโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เตียง สถานที่ ถนนรัชดารามอินทรา แขวงหนองจาน เขตบึงกุ่ม กรุงเทพมหานคร หัวข้อที่เลือกบรรยายการระบายน้ำและการป้องกันน้ำท่วม ระบบระบายน้ำของโครงการมีรายละเอียดดังนี้ ระบบระบายน้ำฝนจากหลังคา ระบบระบายน้ำภายในอาคาร ระบบระบายน้ำภายนอกอาคาร ระบบระบายน้ำฝนส่วนที่หนึ่ง บ่อหน่วงซึ่งเป็นบ่อปิดฝังใต้ดินบริเวณทิศใต้ของโครงการจำนวนหนึ่งบ่อ ขนาด สองร้อยสามสิบเจ็ดจุดสอง ลูกบาศก์เมตร ส่วนที่สอง อยู่ทางทิศตะวันออกของโครงการจำนวนหนึ่งบ่อ ความจุ สองร้อยเจ็ดจุดสี่ ลูกบาศก์เมตร ข้อมูลน้ำท่วมโครงบริเวณโครงการ ปี สองห้า สองห้าห้าสี่ ที่ผ่านมา พื้นที่โครงการไม่ได้อยู่ในเขตที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ผังแนวดิ่งระบบระบายน้ำฝนของโครงการส่วนที่หนึ่ง ผังแนวดิ่งระบบระบายน้ำฝนของโครงการส่วนที่สอง ผังแนวดิ่งระบบระบายน้ำเสียของโครงการส่วนที่หนึ่ง ผังแนวดิ่งระบบระบายน้ำเสียโครงการส่วนที่สอง ผังแนวดิ่งระบบระบายน้ำเสียของโครงการส่วนที่สาม ผังแนวดิ่งระบบระบายน้ำเสียของโครงการส่วนที่สี่ ผังแนวดิ่งระบบระบายน้ำเสียของโครงการส่วนที่ห้า ผังระบบระบายน้ำฝนและน้ำเสียของโครงการ ผังระบบระบายน้ำฝนบริเวณชั้นใต้ดินของโครงการ แบบแปลนและรูปตัดบ่อหน่วงหนึ่ง แบบแปลนและรูปตัดบ่อหน่วงสอง รูปตัดทางชลศาสตร์ระบบระบายน้ำของโครงการ แบบขยายจุดเชื่อมท่อระบายน้ำของโครงการกับบ่อพักน้ำสาธารณะ ริมถนนรัชดา-รามอินทรา